ผมก็พยายามอยู่แล้วครับหมอ แต่ช่วงเนี้ยมีแต่คนมาแก้บนด้วยไข่อย่างเดียวเลย เมื่อวานก็เจออีกรายถูกลอตเตอรี่มาแก้บนไปพันฟองอีกเจ้าสองพันฟอง ตั้งแต่ลอตเตอรี่พัดมันกลับมาเนี่ย แม่งไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลยอ่ะ
น้ำตาลในเลือดก็สูงด้วยนะคะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาชอบถวายแต่น้ำแดง ไม่รู้ใครเป็นคนริเริ่มวะ หวานจะตายห่าเต็มไปด้วยคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยว
หมอได้ยินมาว่ามันเริ่มมาจากการถวายเลือด
มันก็แค่สีแดงเหมือนกันครับ มันไม่ได้มีเฮโมโกลบินสักหน่อยหมอก็รู้
ดูจากฟิล์มเอ็กซเรย์แล้วปอดก็น่าเป็นห่วงค่ะ สรุปง่ายๆเลยนะคะ เลิกค่ะพวกบุหรงบุหรี่
โอ้ยหมอผมสาบานต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยครับผมไม่เคยสูบบุหรี่เลยครับ ไอ้สัตว์มึงจะบ้าเลยจุดธูปร้อยแปดดอกอะ ทั่วโลกกำลังลดคาร์บอนจากการเผาไหม้ มึงดูนะนางขวักมึงจะตายห่าหมดแล้ว เจติก้าเจติก้าทำใจดีๆไว้นะ Medic medic นางกวัก down นางกวัก down โอ้ยจุดประทัดทำไมเนี่ยหูหนวกหมดแล้ว
เรื่องนี้หมอขอซีเรียสนิดนึงนะคะ การนอนน้อยพักผ่อนไม่เพียงพอเป็นสาเหตุของทุกโรค ถึงคุณลุงจะอายุหลายร้อยปีแล้วโกรทฮอร์โมนก็ยังจำเป็นนะคะ
ผมก็อยากนอนเหมือนกันครับหมอ โอ้ แปดสิบสามรอบก็พอไม่ต้องถึงร้อยหรอกกูลดให้เอากูพูดไปขวางอีกมึงเก่งของมึงอยู่แล้วมึงขยันมึงเลยสอบเคมีได้ที่ถูกมึงเอง กูไม่เกี่ยวอะไรเลยกูไม่ได้โดนบันดาลหาอะไรสักหน่อย กูเกิดก่อนตารางธาตุอีกเทลูเรียมบิกมัสกูไม่รู้จักกูรู้จักแต่ธาตุดินน้ำลมไฟ
โอเคถ้ากลางคืนโอทีหนักมากหมอว่าลองงีบช่วงกลางวันดีไหมคะ โฟกัสที่ลมหายใจทำใจให้สบายสบาย ปล่อยวางทุกอย่างทิ้งไปก่อน หายใจเข้า ออก เข้า
โอ้ย ขอบคุณมากรำสวยมากแต่ปีนี้ดูโชว์นี่มาสองร้อยกว่ารอบแล้ว กูเบิร์นเอาแล้ว โอ้ยรู้แล้วไม่ต้องจุดแล้ว ถวายแต่หัวหมูหัวหมูอ่ะ ขอเป็นอาหารคลีนบ้างได้ไหมหมอบอกกูคอเลสเตอรอลสูงต้องลดไขมันอิ่มตัวม้าลายอีกแล้วม้าลายมันเป็นสัตว์แอฟริกากูไม่เคยคิดอยากจะได้เลยโอ้ยไอ้เหี้ยนี่ก็จุดจังเลย มันหาให้คนอื่นแต่มันไล่อยู่กับผม ผมไม่ได้อยากศักดิ์สิทธิ์หรอกแต่ศักดิ์ศรีมันค้ำคอ
มีศักดิ์ศรีแล้วต้องมีสุขภาพที่ดีด้วยนะคะ จะได้ศักดิ์สิทธิ์ไปนานๆ ช่วงนี้หมอว่าลุงเพลาๆงานลงหน่อยเนาะ แอดมิดสักสองคืนนะคะ
ขอบคุณมากครับหมอ
ค่ะ ติดต่อพยาบาลด้านหน้าได้เลยค่ะ เอ้า แม่นางไปทำอะไรมาคะเนี่ย
ซัดกับโรลส์รอยมา ตัวเต็กสีพิเศษ กันชนอย่างเดียวสองล้าน ลูกช้างกูหนีไปละ
รถชนเหรอ ทะเบียนอะไรอะ
ไอ้ตัวนี้ก็งมงายไม่เลิกเลย